อยากหลังกว้างดูเป็น V shape สวยนะครับ ฝึกตามนี้เลยครับ ท่าแรกผมจะเปิดด้วยท่าดึงข้อนะครับ เนื่องจากท่านี้เป็นท่า compound นะครับ ผมจะใช้ในการเปิดเป็นท่าแรกเลยครับ และในท่าถัดไปเป็นอีกท่าหนึ่งที่ใช้ในการพัฒนากล้ามเนื้อบริเวณปีกได้ดีมากๆ ชื่อว่าท่า Dumbbell Decline Pullover ท่านี้กางศอกเล็กน้อยนะครับ บอกเลยว่าโดนเต็มๆเลยครับ ต่อไปจะเป็นเครื่อง machine นะครับ ชื่อว่าท่า reverse grip lat pull down เนื่องจากผมต้องการเน้นบริเวณหลังส่วนบนหรือว่าบริเวณ upper back ท่านี้พยายาม squeeze หลังค้างไว้ประมาณ 1 วินาที ท่าต่อไปผมจะเน้นปีกในแนวลึกนะครับ ชื่อว่าท่า close grip lat pull down เป็นอีกหนึ่งท่าที่ไม่ควรมองข้ามนะครับสำหรับมือใหม่ไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะนะครับ และพยายามอย่าโยกตัวเยอะนะครับ ให้พยายามตั้งตัวให้ตรง ต่อไปจะมาเน้นความกว้างกันด้วยท่า wide grip lat pull down นะครับ ท่านี้นอกจากจะได้ปีกแล้วเนี่ย จะได้บริเวณ teres major นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อบริเวณใต้รักแร้ของเรา ท่าต่อไปชื่อว่าท่า face pull หลายคนอาจจะคิดว่าท่านี้ได้ไหล่หลังนะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันได้บริเวณ upper back หรือว่าหลังส่วนบนแบบเต็มๆเลยครับ แนะนำให้เล่นนะครับสำหรับท่านี้ และผมจะปิดด้วยท่า straight arm pull down นะครับ เป็นท่าเก็บรายละเอียดหลังของผม ท่านี้ให้งอข้อศอกเล็กน้อยนะ ถ้าแขนตึงอาจจะเจ็บข้อศอกได้ ใครที่อยากหลังกว้างนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันดูเลยครับ